เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเพียงนิทานพื้นบ้านที่แต่งขึ้น เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เหตุการณ์จริง แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนวิถีชีวิต ความผูกพัน และกลิ่นอายของบ้านเฮา หากผู้ฟังได้รอยยิ้ม หรือความอบอุ่นจากเรื่องนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เราตั้งใจ
ยามฟ้าสาง ไก่ขันแว่วเบาๆ จากเถียงนา แม่คำตื่นตั้งแต่ตีห้า จุดเตาถ่านต้มข้าวเหนียว กลิ่นหอมของข้าวคลุกกับกลิ่นใบตองอ่อน ลอยฟุ้งไปทั่วบ้านไม้ใต้ถุนสูง ลูกๆกำลังงัวเงียตื่นล้างหน้า แต่ในใจตื่นเต้นกันเต็มที่ เพราะวันนี้จะได้ขึ้นดอยไปเก็บดอกกระเจียวที่ดอยหญ้าขาว เพื่อนบ้านอีกสามสี่ครอบครัวก็นัดกันไว้ตั้งแต่เย็นวานป้าศรี ป้าจัน ลุงเพียร ต่างเตรียมตะกร้าหวาย เสื่อ กระติกน้ำ และของกินห่อใบตอง บางคนเอาหนังสติ๊กเพื่อยิงนกยิงกระแต ลูกชายแม่คำเอาไม้กั้นงูไปด้วยอย่างภูมิใจ แม่แม่ รอแน่เด้อ ผูกเชือกรองเท้ายางก่อน เด็กชายคนกลางร้องพลางวิ่งมาตามกลุ่ม คณะเดินทางรวมสิบกว่าคน เดินตามทางเกวียนที่เคยใช้ล้อเกวียนวัวผ่านจนดินแข็งเป็นร่อง มีรอยเท้าวัว รอยรองเท้ายางเก่าๆ ประทับอยู่บนผิวดินชื้นๆ ทุกย่างก้าวคือความทรงจำของบ้านป่า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้ มองเห็นหยดน้ำค้างเกาะตามใบหญ้า แม้จะเป็นฤดูร้อน แต่ฟ้าก็เริ่มหม่น ราวกับหน้าฝนกำลังจะเริ่มมาเยือน กลิ่นดินแห้งปะปนกับกลิ่นหญ้าสด รอยทางขึ้นดอยเป็นดินลูกรัง สลับโขดหิน ปีนี้ฝนสากว่าปีที่แล้วนะป้า แม่คำพูด พลางใช้มือป้องแสงแดด มองดูเมฆขาวๆเหนือยอดเขา แม่นแล้ว ขึ้นไปก็อย่าเหยียบดอกตูมหลายเด้อ มันสิขึ้นมาอีก ป้าศรีเตือนหลานๆที่วิ่งล่วงหน้า สองข้างทางเริ่มเต็มไปด้วยหญ้าแพรก ดอกไม้ป่าชูช่ออยู่กระจัดกระจาย เสียงนกหัวขวานเจาะไม้ดังแว่วเป็นระยะระยะ มีลมแผ่วๆพัดให้กลิ่นดอกไม้โชยมาแตะจมูกบางเบา เสียงรองเท้ายางที่เหยียบบนดิน สลับกับเสียงหัวเราะของเด็กๆ สร้างชีวิตชีวาให้เส้นทางดินเก่าดูไม่เงียบเหงาเลย
เมื่อพ้นแนวป่าเตี้ย กลุ่มเดินทางก็มาถึงทุ่งกว้างบนเนินสูง หมอกจางๆ ลอยคลออยู่เหนือยอดหญ้า และที่ปลายทุ่งคือแผ่นพรมสีชมพูอมม่วง จากดอกกระเจียวที่บานสะพรั่งไกลสุดสายตา โฮ้ย งามโพดแน่ เด็กหญิงร้องด้วยตาโต เบาๆเด้อ อย่าเสียงดัง เดี๋ยวหมู่แมลงบ่กล้าออกมา ป้าจันพูดพลางวางเสื่อใต้ต้นไม้ใหญ่ ดอกกระเจียวแต่ละต้นเอนลู่ลมเบาๆ เหมือนโบกมือต้อนรับ แม่คำเดินช้าๆ ย่อตัวเก็บดอกที่ยังตูมอยู่ใส่ตะกร้า เด็กๆเรียนรู้จากผู้ใหญ่แบบไม่รู้ตัว ว่าจะต้องเก็บอย่างเบา เก็บอย่างรู้ค่า
พอถึงเวลาสาย แม่ๆทั้งหลายก็เริ่มกางเสื่อใต้ร่มไม้ใหญ่ ข้าวเหนียวในปิ่นโตถูกเปิดออก กลิ่นหอมผสมกับปลาร้าสับ ไข่ต้มและผักลวกที่เตรียมมา เอื้อย มื้อนี้ของเจ้าแซ่บคัก แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงบ่ ป้าสีถามแม่คำ พลางตักกับข้าวแบ่งกัน แม่นแล้วจ้า ยายเขาเก็บไว้ตั้งแต่มื้อวาน แม่คำยิ้ม บรรยากาศช่างอบอุ่นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เด็กๆนั่งล้อมวงกินข้าว เหงื่อซึมหน้าแต่รอยยิ้มเต็มเปี่ยม สมัยที่ไม่มีใครมีมือถือหรือหน้าจอ มีเพียงดอกไม้ สายลม และกลิ่นข้าวเหนียวที่หอมกรุ่น หลังอาหารเช้า บางคนยังเดินไปไกลขึ้นอีก เพื่อเก็บดอกกระเจียวเพิ่ม บางคนเดินเลียบเนินเขาไปยังต้นมะม่วงป่า ลูกมะม่วงอ่อนแขวนเป็นพวงแน่น แม่คำ บอกเอาบักแงวมาหลายแน่ เดี๋ยวข่อยสิเอาไปดอง ป้าจันตะโกนบอก เด็กชายเอาหนังสติ๊กยิงโดนลูกมะม่วงร่วงลงมา หล่นกระทบพื้นดินเสียงดังตุ๊บตุ๊บ สนุกสนานไปอีกแบบ เด็กผู้หญิงก้มเก็บใส่ผ้าขาวม้า ทำให้ตะกร้าของแต่ละคนหลากหลาย ทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้ป่า ระหว่างเก็บแม่คำสอนลูกว่า อย่าเก็บเกลี้ยงด้อ เหลือไว้ให้คนอื่นเขาพ้อแน่
ลมบนยอดดอยพัดแผ่วอย่างสม่ำเสมอ หญ้าทั้งทุ่งไหวเอนเหมือนคลื่นสีเขียวปนน้ำเงิน กลุ่มผู้ใหญ่พากันนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ผ้าขาวม้าปูบนพื้นเปียกหมาดๆจากน้ำค้าง ป้าสีล้วงหมากแห้งออกมาเคี้ยวช้าๆ จำได้บ่เอื้อย ตอนนั้นที่ข่อยหลงป่า เพราะไปตามกลิ่นดอกไม้ หลงอยู่ตั้งแต่สายจนเกือบค่ำ ป้าจันเปิดเรื่อง แม่คำหัวเราะ คือสิบ่หลงล่ะ กลิ่นดอกกระเจียวมันสิพาไปไกลแท้น้อ เด็กๆนั่งล้อมรอบ บางคนตาโต บางคนเอนหัวบนตักแม่ฟังนิ่งๆ เสียงหัวเราะจางๆ ดังขึ้นทุกครั้งที่เรื่องจบ มันไม่ใช่แค่เรื่องตลก แต่มันคือความทรงจำที่ทำให้ใจอุ่น แม้เวลาจะผ่านไป
เมื่อเห็นว่าตะกร้าเริ่มเต็ม ทุกคนจึงเตรียมตัวเดินกลับ พระอาทิตย์เริ่มอยู่ตรงหัวพอดี เส้นทางเดินกลับยังชุ่มด้วยกลิ่นหญ้าเปียกและกลิ่นไม้ป่า แม่ ผักติ้ว เต็มเลยตำกับน้ำพริกคือสิแซ่บเนาะ เด็กหญิงคนหนึ่งร้องขึ้นมาเสียงใส แม่คำหันไปมอง ยิ้มให้ลูก งั้นเก็บแน่เด้อ แต่เบิ่งงูนำเด้อ มือเล็กๆ กับมือใหญ่ของแม่ช่วยกันเด็ดใบติ้วอ่อน บางใบยังมีน้ำค้างเกาะ กลิ่นผักป่าผสมกับเหงื่อและเสียงลมทำให้การเดินทางไม่รู้สึกเหนื่อย ทุกคนพูดคุยกันเรื่อยๆ เหมือนไม่อยากให้วันนี้จบลงเร็วเกินไป
กลับถึงบ้านช่วงบ่าย แม่คำกับลูกช่วยกันล้างดอกกระเจียวในกะละมังใส่น้ำเย็น แสงแดดลอดผ่านฝาไม้เข้ามาในครัว มองเห็นหยดน้ำบนกลีบดอกสวยๆ ลูกชายคนกลางใช้มือลูบเบาๆแล้วถาม แม่ มันกินได้บ่กลีบนี้มันแข็งๆ กลีบที่แก่นนั่น ไว้เฮ็ดน้ำพริกซอยเด้อ เอาแต่กลีบอ่อนๆแกง แม่ตอบพลางหัวเราะ พริกสด กระเทียม และปลาย่าง ลงครกดัง ตึก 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 กลิ่นปลาร้าต้มกับใบแมงลัก เริ่มลอยออกมา เสียงครัวในบ้านไม้เก่า คือเสียงแห่งความรักที่ซ่อนอยู่ในอาหารทุกคำ
ยามเย็น แสงพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขา ครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวใต้ถุน เสียงจักจั่นเริ่มดัง เด็กๆพูดคุยถึงเรื่องที่เจอวันนี้อย่างสนุกสนาน ปีหน้าสิขึ้นไปอีกเด้อแม่ เด็กชายพูดพลางตักข้าวเข้าปาก สิพาแม่ขึ้นไปได้บ่ล่ะ ถ้าแม่ขาเจ็บ แม่หยอก ลูกชายรีบตอบทันทีว่า อุ้มขึ้นไปเลยแม่ เสียงหัวเราะอบอวลในบรรยากาศบ้านไม้เก่าๆ เต็มไปด้วยความสุขง่ายๆที่หาไม่ได้จากเมืองใหญ่ แม้ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่สิ่งที่มีคือหัวใจที่เชื่อมถึงกันด้วยรอยยิ้ม และกับข้าวง่ายๆที่ทำด้วยมือแม่
หลายสิบปีผ่านไป เด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่ ต่างแยกย้ายกันไปอยู่เมืองใหญ่ แต่ภาพความทรงจำของวันนั้นยังไม่เลือน แม่คำในวัยชรา มักเปิดตะกร้าเก่าที่เก็บไว้ใต้ถุน ยามเห็นก็จะยิ้มคนเดียวแล้วพึมพำเบาๆ ดอกกระเจียวปีนั้น ลูกยังน้อยอยู่เลย ภาพในใจแม่คือทุ่งดอกไม้ หมอกบางๆ ลูกๆวิ่งหัวเราะ และกลิ่นปลาร้าต้มในหม้อเก่า ทุกอย่างยังอยู่ในใจแม่เหมือนเดิม ที่ดอยหญ้าขาว ดอกไม้ยังคงบานทุกปี เหมือนรอใครบางคนกลับไปเก็บอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เก็บดอก แต่เก็บใจที่เคยผูกพันกับธรรมชาติและครอบครัว